สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้เนาะก็ยังอยู่ด้วยกันเช่นเคยนะคะ <laughs> ช่วงที่แอดเปรี้ยวยังไม่ อ่ะกลับมาจากทำธุระนะคะแม่พีก็จะมาอยู่กับหลานนะคะ ก่อนเนาะก็จะทำภารกิจทุกเช้าให้อ่ะ ไอ้มินน้อยกันนะทุกคนแต่วันนี้จะพิเศษหน่อยนะคะทุกคน อ่าเห็นบอกว่าคุณครูให้ทำอะไรเนาะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> แต่วันนี้นะคะ ต้องมีตัวล่อให้น้องไอ้มินก่อน ไม่งั้นไม่งอแงไม่งอแงไม่ให้ ทำผมให้นะทุกคน
ขอกินอ่ะ
ฮะ
น้องขอกินอ่ะ
เอ๊ะเราก็เข้าไปดูนี่ เขากินอาหาร นี่นี่ ก่อนที่เราจะทำ อันนั้นนะเราแต่งตัวให้มินก่อนแป๊บนึง เอ้ายางไปไหนหมดแล้ว อ่ะเบ๊ถือยางมาไว้นั่นเหรอลูก หึ อ่ะ ลุกไปลุกมา วางตรงไหนไม่รู้เนี่ย ขอโทษที โอโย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  ทำกันยังไงนะ กูทำยังไงเมื่อวาน เออร้อนแต่เช้าแล้วเนาะวันนี้เนาะ ทำแบบนี้อ่ะมา ไอตอนแหว่งผมเนี่ยมันไม่ค่อยจะครึ่งนี่ <laughs> เอามิน ให้เบทำอ่ะ ไม่เป็นไร กูทำผมให้สวยมากเลย เอาทำนี้กัน แพ้แชมพูเปล่าแต่เบ๊ก็ดูแล้วนะ ว่ามีเห่าก็มันจะไม่มีเห่านะทุกคน เนี่ยไม่ขึ้นอีกแล้ว <laughs> เบ๊แบ่งผมไม่ขึ้นอีกแล้วมินเอ้ยไม่เป็นไร ไอ้เปียกเหรอ โพนเปิดประตูให้เปียกหน่อยบ่ เงยหน้าขึ้นหน่อยลูกมัน โอเค มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย มงคลเหรอเขาพูดอ่ะ มงคลเปิดประตูให้มินน้อยหน่อย อ่ะทีนี้เขาก็ถักเปใช่ไหม เออแบ่งผมไม่ขึ้นจริงๆนะเบ๊ะนะ <laughs> ไม่เป็นไร อ่ะ เป็นหวัดหรือเปล่า โอ้ เสียงอะไรอ่ะหืม จิกกี้จิกกี้จิกกี้ จิกกิ้วจิกกิ้ว เขาทำอย่างนี้เหรอคุณครูทำเมื่อวาน ทำอย่างนี้ อึ๊บ เออพี่พลอยพี่พลอยยังไม่เสร็จบ่ พี่พลอยยังไม่เสร็จเหรอคะ พี่พลอย ถ้าพี่พลอยเสร็จพี่พลอยโทรมาหาแล้วนะ ติ้งติ้งติ้งมาแล้ว มินน้อยเสร็จยังนะพี่พลอยก็จะถามว่ามินน้อยใส่ชุดอะไรวันนี้ ใส่ชุดกีฬาเหรอ ของพี่พลอยใส่ วันนี้พฤหัสเอ่อ น่าจะเป็น ชุดกีฬานะพี่พลอยก็ หรือว่าเพราะว่าถ้าเป็น วันศุกร์วันศุกร์ใช่ไหมผ้าไทยเนาะใช่ใช่ใช่ เบก็จำไม่ได้แล้ว น่าอยู่คุณครูแบบนั้นเหรอลูกหนูกินอาหารแบบนั้นเหรอใส่ถาดแบบนั้นไหมไปโรงเรียนน่ะลูก ใส่ถาดเหมือนของเขาไหมลูก มิน มินเอ้ย หนูกินกินข้าวที่โรงเรียนเหรอใส่ถาดแบบนั้นไหม แบบเมื่อกี้นี่ไง คุณเรียกโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนน่ะ เด็กๆก็ไม่ชุกชน ใช่ไหมเขาร้องของมันเหรอ พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียนชอบมาชอบมาโรงเรียนเหรอลูก เสร็จแล้ว อ่าช่วยแล้วเฮ้ยเบคก็ทำเป็น ตรงนี้ เจเจเจ เจเจเจ เนี่ยเนี่ย อุ้ย อ่าอยู่แล้วอ่าช่วยไหม
ได้ไหม
ฮะ
ได้ไหม
เสร็จแล้วอย่านอนนะเพิ่งนอนนี่นี่นี่มาช่วยไปทำอันนี้ก่อน เนี่ยทำยังไงเนาะนี่ นี่ นี่ไง อู้เขาต้องใช้อะไรด้วยนะ หึ เขาใช้ได้ด้วยนะ นี่มาช่วยไปทำหน่อยทำยังไงเนาะ
เป็นทำก่อน
อ่ะหนูทำตัวนี้หนูทำตัวเล็ก ไม่ทำอันใหญ่ ทำยังไงกันเนาะ
นี่ไง
ทำแบบนั้นเหรอลูก ไม่เขาทำกันยังไง จืดจืด
เราก็ทำ
อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม นี่ นี่เหรอ เดี๋ยวมาด้านหน้า เอาด้านนี้สินะลูกเนาะ ใช่ไหม อู้นี่ไง เดี๋ยวเราก็แต่งตรงนี้ เดี๋ยวเบลก็จะเย็บแต่งอันนี้ให้เดี๋ยวนะ
ไม่หนูทำไม่เป็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบลทำให้ดู ไม่มินทำไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเบลทำให้แล้ว นี่ไง กล้วยดอกไม้ เบลก็ทำไปทำมาก็จะเพี้ยนนั่นนี่ <laughs> จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเบี้ยนก่อนดอกมะเขือลูกมีอะไรมั่งนะ ไหน มีอะไรมั่ง อันนี้คืออันไม่รู้ดอกอะไรนะคะพอดีมันมีดอกไม้แค่ในนี้เนาะเพราะว่าเราไม่มีดอกเข็มปกติเนี่ย
แม่หนูจะขาย
หืม เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งขายลูกอย่าเพิ่งขายทำไปโรงเรียนก่อนเดี๋ยวไปแบ่งให้ขาย นะคะมันมันมีแค่ดอกไม้แบบนี้เนาะมันมันไม่มีไอ้ดอกเข็มไม่มีอะไรนะเราก็เลย ใช้ตัวนี้ไปก่อน มันมันเล็กไปไหมเนี่ย ที่แรกว่าจะซื้อพวงมาลัยเพราะว่าคุณครูบอกว่าอาจจะเป็นพวงมาลัยก็ได้ประมาณนี้แต่พอดีลุงบอกว่าเอาแบบบ้านๆเราดีกว่านะแม่พี่แบบนี้คือเพราะว่าปกติแล้วเราไปไหว้ครูเราก็ ใช้ หญ้าแพทย์เนาะ หญ้าแพทย์นะคะเราก็ ดอกมะเขือแล้วก็ดอกเข็ม เนาะแต่พอดีบังเอิญเราไม่มีดอกเข็มกันเราก็ขออนุญาตใช้ดอกอันนี้แทนก็เลยกันนะคะทุกคน ก็เอาเท่าที่มีเนาะ เพราะว่าอุปกรณ์เราก็มันอาจจะไม่ ครบครัน เท่าไหร่ นี่นะคะ นี่เราก็ไหนอะ มาแต่งตรงนี้ให้มันโอเคนิดนึง นี่ไง แต่พี่พรนะเขาไหว้เสร็จแล้ว ไหนลูก อันนี้ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะแม่พีชก็เห็นว่ามันสวยก็เลยเอามาประดับ ใส่ให้ โอ้ไหนล่ะ มิน หัดย่างหนึ่งธูปกับเทียน ไหนไม่ใช่เดี๋ยวก่อน ไปกันแล้วอุปกรณ์เรานี่ไงอย่างแรกก็คือ ธูปกับเทียนใช่ไหมอู้หันกล้องมาทางนี้หน่อย อุ้ย โอเค อ่ะตรงนี้ ธูปกับเทียน ฮะ
ไอ้เบ๊ะ
ฮะ
ผมนะ
ฮะ
หนูก็ยังไม่อยากได้ข้าวผมแล้ว
โอ้ยเบาคือใช่ไม่อยากได้ผ้าผมแล้วก็เอาใส่ในนั้นเลย เนี่ย
เจ๊เดี๋ยวลืมเทียน
ฮะ
เทียนอยู่ไหน
เทียนเหรออ๋อเดี๋ยวไปใส่ให้ของหนูน่ะนี่ไงโอ้ช่วยเลย โอ้ยเราลืมใส่ยาแพทย์ เบะนี่ก็ปึกแท้เนาะ ต้องเอายัดเข้าใส่พร้อมกันเลยเนาะ เทียน คือว่าเทียนอยู่ด้านหน้า แล้วก็เขียนชื่อไว้ของมินเนาะแอดมิน ดอกมะเขือใส่ด้วยลูกนี่ไง ครูบอกว่าให้ใส่ดอกมะเขือด้วยแล้วก็ หญ้าแพทย์เนาะนี่ลูกอือ เราก็เอาไม้ เสียบนิดนึงอะใส่ลูกใส่ลูก ใส่ค่ะ ใส่ลูกโอเค นี่ไหนได้ไหมอ่าสวยจังเลยของมินสวยที่สุดเลยนี่ไง อ่ะอ่ะหน้ามาหากล้องหน่อย อ่ะอ่ะบอกอาซีนเสร็จแล้วค่ะ
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะหรือจะไปไหว้คุณครูวันนี
ไว้ที่วันนี้
้ โอเค ช็อกโกแลตเรียบร้อยลูกโอเคสวยมาก พอแล้วลงไม่เอาใส่อันนี้ไม่ใส่ค่ะพอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขาด โอเคนะอืมโอ้โหสิบสองนาทีเลยนะคะสำหรับคลิปนี้อะประมาณนี้ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปให้นะคะแอดมินน้อยแล้วก็แม่พีนะคะ